สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเล่นเป็น ID ของคนอื่นเนาะซึ่งตอนนี้อยู่ใน rank A นะครับ เอาง่ายๆว่าคลิปนี้มีอะไรนะ เนื่องจากว่ามีคนเม้นต์มาแล้วบอกว่าพี่เล่น God เอ้ย <laughs> พูดผิดเล่นอุซอปวาโนะให้ดูหน่อย เนื่องจากว่ามันเป็นสายโล่เขาอยากให้ผมเล่นนะโอเคงั้นก็ไปเริ่มกัน เดี๋ยวหลังจากเล่นเสร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายถึงskill อะไรต่างๆ ที่มันสำคัญสำคัญของตัวมันนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าเล่นก่อนมาครับ เราเข้าสู่เกมอยู่ด่านอาลองปาร์คนะเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ เห็นแชงค์ไหมฮะ หมายเลข1คือตอนนี้เขา boost 40 นะครับ เลยคิดว่าเกมนี้อาจจะไม่รอดเนาะแต่ว่าเล่นเป็นแบบ step คร่าวๆให้ดูละกันนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับไอตัว อุซอปวาโนะเนี่ยมันเป็นสายโล่ skill ที่มันดีเนี่ยที่ผมมองว่าดีเลยนะ มีแค่ skill หนึ่งทำอะไรก็คือใช้อยู่ในธงพอดีอะครับ ถ้าใครมาโดนปุ๊บก็จะเด้งออก แล้วก็พร้อมกับเด้งเลือดเราด้วยนะอันนั้นคือข้อดีอ่ะอย่างที่ผมบอกนะ เห็นป่ะแชงมันโอ้โห boost 40อะคือ ไม่น่ามีใครเอามันลงหรอกน่าจะมาทำ quest หรืออะไรบางอย่าง จริง ๆ ก็ไม่ควรนะอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอก่อน อ่ะมีคนมานะอันเนี้ยประมาณนี้ครับ ถ้าโดนปุ๊บเด้งออกเห็นไหมเด้งเลือด เนี่ยครับประมาณนี้งั้นหมายความว่าไอ้ God อุซอปเนี่ยที่เน้นจริงๆอ่ะคือ เน้นที่ skill 1เป็นหลัก นั่นเองไอ้ส่วน skill 2หรืออะไรพวกนี้ จากส่วนตัวนะ มองไม่มีประโยชน์เลยเลย เอ้า ผิดด้าน เพื่อ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเล่นให้ดูจริง ๆ อย่างเมื่อกี้ต้องเอาไว้ตรงธงนะ ผิดด้านผิดด้าน อันนี้ rank A นะ จากที่เห็นก็จะมั่วๆหน่อยนะครับ อย่าไปเอา step อะไรมากก็คงไม่มีให้ <laughs> อ่ะทำได้เท่านี้อันนี้เขาอยู่กันงั้นผมไม่อยู่แล้วนะ ผมไปที่อื่นดีกว่า ไม่รู้ว่าจะอยู่ทำไม เอ้าโดนอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวหน้าที่นะครับทำตามหน้าที่ปุ๊บเอาไปหนึ่งดอก โอ้ โดนแล้ววะ โดนโดดแน่ๆโดดแน่ๆอ้าวโดดไปนู่นละ เนี่ยครับอ้าวเต็มแล้วนี่หว่า เต็มแล้วเต็มแล้ว เขามานะครับปุ๊บนิดนึง เห็นป่ะแล้วทีเนี้ยอีกฝ่ายมันจะลำบากเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจะเล่นเราก็ไม่ได้ ถ้ามาตรงกลางก็โดนเด้งออกเนี่ยสไตล์มันจะเป็นประมาณเนี้ย พอออกปุ๊บก็ skill 2แล้วดู skill 1เห็นไหมเห็นไหม skill 1ก็มาใหม่อีกแล้วเห็นไหมอ่ะไปต่อครับ แล้วข้อดีของมันคือตีไกลด้วยผมลืมบอก ก็คือ skill นี้เสร็จปั๊บแล้วก็ตีไกลอย่างเงี้ยครับเฮ้ยเป็นเราไปลอส ไม่ทันแฮะ ตายตายอันนี้ตายแน่นอนยกเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยคือรอด อันนี้ใครมาเอ่ยแชงมา คือก็ อยากจะ บูทก็เยอะทำอะไรแบบนี้อ่ะโอเคแล้วก็ยิงต่อนะครับผมลืมเอาตรงจริงบางคนยิงตั้งนานแล้วล่ะลืม อ่ะสไตล์การเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ God Usopp เห็นไหม และ skill หนึ่งก็จะมาใหม่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอเหรียญที่ใส่อยู่ตอนนี้เป็นเหรียญแบบกากๆเลยนะครับเหรียญแบบคือ ID นี้มันเวลแค่20กว่าไงยังนั้นอย่าไปเอาแบบอะไรมากอะเลเวล20นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าพอเล่นได้ก็โอเคละ เห็นไหมแชงเลขหนึ่งอะเห็นป่ะคือเขาเน้นตีเรื่อยๆเน้นอะไรเรื่อยๆอะคือแบบ มันมาเพื่อเอา rank อะเอ้ยตายว่ะ อ๋อฝั่งเราบูก็เลยตาย อ่ะสไตล์การเล่นประมาณนี้นะครับสำหรับ God Usopp เนาะเอาล่ะทีนี้เราก็มาคุยถึงคุณสมบัตินะครับต่างๆของตัวอุซอปกันบ้างนะวาโนะคือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัว4ดาวที่แลกเศษได้ที่เป็นโล่อีกหนึ่งตัวที่ดีเช่นกันนะครับมันดียังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะอย่างแรกเลยนะครับว่าไอ อะไรนะอยู่ในธงเนี่ยจะป้องกันเพิ่มขึ้น 30% ใช่ป่ะคือได้รับลดลง 30 เนาะ และก็เห็นไหมฟื้นฟูพลังชีวิต 15% และย่น skill 1อีก 15% เมื่อซัดปิวศัตรู คุ้นๆไหมครับคุ้นๆนะซัดอันนี้คือซัดปิวแล้วนะ อีกอย่างนะครับก็คือย่น skill 2เร็วขึ้น 50% เมื่ออยู่ในธงของตนเองอันนั้นช่างมันนะครับเพราะเราสายโล่ดังนั้นอันนี้ตัดออกนะครับ แล้วก็ไม่ถูกซัดปิวเมื่อเกรดมากกว่า 80% เอาง่ายๆคล้ายไคโดแต่แค่เพิ่มเติมคือมันโดนสถานะนั่นเองต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวที่สามารถเล่นได้แบบผ่านๆไม่ได้ดีมาก แต่ถามว่ากันธงดีไหมดีระดับหนึ่งเลยทำไมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ หลักๆของมันก็คืออยู่ที่ skill 1ครับที่ผมมองว่ามันดีเลยเนี่ยจากเกมเมื่อกี้ที่ผมเล่นให้ดูไปแล้วก็คือเอาง่ายๆถ้าใครมาโดนไอฟองเนี่ยก็จะเด้งออกไปแต่คำว่าเด้งเนี่ยมันคือการซัดปิวเข้าใจตรงกันก่อนนะมันคือการซัดปิวและมันจะย่น cooldown ถึง 15% ประเด็นต่อมาที่อยากให้ดูนะครับดังนี้ ลด cooldown ของมันแค่ 15% นะ แล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยว15 วินาทีซึ่งมันไวมากๆสมมุติถ้าใครโดน1ทีเนี่ยเด้งออกถูกไหมครับเด้งออก 15% น่ะเอาง่ายๆ 15% ประมาณไหนและผลของมันอยู่ที่ประมาณ10วิถ้าจำไม่ผิดนะครับเอาง่ายๆคือซัดปิวแค่รอบเดียวอ่ะสามารถใช้ skill 1ได้อีกรอบคือมันกันธงสำหรับสายวิ่งโอเคระดับหนึ่งแต่ถามว่าณ patch ปัจจุบันเนี่ยสามารถการคิง กับไอตัวอะไรนะคิงกับมาโก้ไม่ได้นะครับแต่ว่าการโอเด้งกับยามาโตะได้ครับเพราะว่ามันโดนซัดปิวไง ไอเนี้ยคือข้อดีต่อมานะครับหลังเราใช้ skill 1ปั๊บใช้ skill 2ก็คือเป็น เรียกว่าอะไรดีเป็นดอกไม้ปีศาจหลังโดนเสร็จปั๊บก็จะสามารถทำให้ซัดปิวอีกเช่นกันเห็นป่ะผลของมันคือซัดปิว2 skill เนี่ยซัดปิวรวมกันแล้ว 30% เอาง่ายๆโดน skill ใด skill 1ก็ได้อะมันก็ซัดปลิวแล้ว แล้วจากเกมเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยดูเหรียญผมบอกแล้วนะว่าเหรียญง่อยๆโง่ๆนะครับไม่มี tag ไม่มีอะไรเพิ่มเลย เห็นป่ะ skill มันยังเร็วถึงขนาดนั้นอ่ะ ก็เลยต้องการจะบอกว่ามันเป็นโล่อีกตัวหนึ่งที่ดี ถ้าเทียบกับไปเทียบพวกแลกเศษได้นะครับ เทียบกับพวกแลกเศษได้ ย้ำก่อนนะแลกเศษได้เช่นอย่างอูรุตใช่ไอตัวนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูดีกว่า ว่ามีถ้าไปเทียบกับโมเน่ก็อุซอปดีกว่า ถ้าเทียบกับจินเบ ก็อุซอปดีกว่า งงไหมคือการกันธงมันดีกว่าครับ อย่างไอ้พวกนี้คือมันตีแล้วมันติด stun ถูกป่ะแต่มันไม่ได้ทำให้ศัตรูซัดปลิวออกไง มันต่างกัน ดังนั้นก็เลยจะบอกว่าตัวอุซอปวาโนะเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ซึ่งไม่ต่างกับฟาโนสุเกะหรือแฟรงกี้ ซึ่งมันเป็นตัวที่แลกได้แต่ตีแรงจริงๆนะ โดน skill ระเบิดไฟทีเดียวก็ตายอะไรแบบนี้ สองตัวนี้เก่งเหมือนกันสำหรับตัวละครที่แลกเศษได้ผมย้ำนะแลกเศษได้ ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ อย่างไลโซก็เล่นได้แต่ถามว่าเบลามี่เงี้ยเล่นได้ไหมส่วนตัวมองว่าไม่ อย่างชิโนบุเล่นได้ไหมก็ไม่อะไรแบบนี้คือ แค่มันเล่นได้ผมว่าก็โอเคมากแล้วอะ นะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ต่อไปเดี๋ยวไปที่เหรียญครับ ในส่วนของเหรียญนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าใส่เซตเดียวกับของเซตโต้ไปเลย ก็ย้ำไปแล้วนะว่า skill ที่ดีของตัวอุซอปเนี่ยคือ skill 1นั่นเอง แล้วก็ถ้าใครมาโดนเนี่ยจะทำให้ซัดปิวพอซัดปิวก็เลือดเด้งนะครับ เอาง่ายๆคือตราบใดที่ใช้ skill 1ได้ถี่อ่ะเลือดคุณก็จะสามารถเด้งได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันเป็นเรียกว่าเช่นอย่างเราโดนแชงถ้าไม่โดนถ้าไม่นับว่าเอา skill 1อะนะแชงมันตีใกล้อยู่แล้วถูกไหมครับ ถ้าแชงโดนก็โดนซัดปิวเหมือนกันนะครับ และแถมไอ้ระหว่างนั้นนะเราก็ยังสามารถยิงระยะไกลได้ด้วย ยิงระยะไกลได้ด้วย ดังนั้นก็จะบอกว่ามันก็อย่างที่บอกไปอ่ะมันก็เป็น ตัวแลกเศษที่ดีตัวหนึ่งเนาะส่วนสำหรับถ้าใครไม่มีเซตนี้จะเน้นเป็นตัวของ skill เลยก็ได้เนี่ยครับเซตนี้ไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับก็คือเน้นแบบ skill 1กับ2เพื่อให้ไวที่สุดเพราะว่าทั้ง2 skill เนี่ยถ้าใครโดนก็จะสามารถทำให้ย่น skill 1ได้เร็วขึ้นมากไปอีกนะครับก็ถ้าถามผมนะจะเป็นเซตไหนก็ได้เนี่ยคือเซต1 skill ในธงก็ได้หรือว่าโดนตีแล้วก็ย่น skill ก็ได้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซตเหรียญเนาะส่วนถ้าใครสนใจในการเล่นก็มาแลกได้บอกไปแล้วฮะเล่นตามนี้ได้เลย step มันง่ายครับเน้น skill 1ตรงที่ดึงธงพอดีบริเวณนั้นนะครับถ้าโดนสายวิ่งมามันเด้งออกมันดึงไม่ได้อยู่แล้วนะครับและระหว่างที่เขาตีเราใช้ skill 2ก็ซัดปิวอีกพอ skill 2ปั๊บ skill 1มาใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ ดีระดับหนึ่งแล้วกันเนาะถ้าใครเล่นก็ตามนี้แล้วกันนะครับ